กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่งจะนำเรื่องราวที่น่าสนใจภายในคัมภีร์ไบเบิลมาฝากท่านผู้ชมกันต่ออีกเช่นเคยครับความเดิมจากตอนที่แล้วพระยะโฮวาก็ได้สั่งให้โมเสสให้ชาวอิสราเอลทำแตรขึ้นมาเพื่อเป่าเป็นสัญญาณให้กับชาวอิสราเอลในสถานการณ์ต่างๆเช่นการเป่าเรียกประชุมชาวอิสราเอลประชุมหัวหน้าหรือเป่าเรียกระดมพลเพื่อทำสงครามหรือแม้กระทั่งเป่าเป็นสัญญาณในงานฉลองเทศกาลต่างๆแล้วชาวอิสราเอลก็เริ่มต้นออกเดินทางจากที่กันดารซีนายทีละกองละกองตามลำดับเมฆก็ได้มาหยุดนิ่งอยู่ที่กันดารปารามนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาออกเดินทางเป็นกองกองโมเสสก็ได้พูดกับโฮบับซึ่งเป็นลูกของพ่อตาขอให้โฮบับไปด้วยโฮบับก็บอกว่าเขาจะไม่ไปเขาจะกลับไปหาญาติพี่น้องของเขาที่แผ่นดินของเขาโมเสสก็ได้พูดว่าอย่าทิ้งพวกเขาไปเลยเพราะโฮบับนั้นเป็นคนในพื้นที่ก็จะรู้ดีว่าควรจะตั้งค่ายพักในที่กันดารตรงไหนก็คือต้องการให้โฮบับเป็นผู้นำทางนั่นเองนี่ก็เป็นเรื่องราวจากวิดีโอที่แล้วกราบเรียนเชิญทุกท่านติดตามรับชมกันต่อครับในวิดีโอนี้ กันดารวิถีบทที่สิบเอ็ดแล้วประชาชนก็บ่นคร่ำครวญกับพระยะโฮวาถึงความทุกข์ลำบากของตัวเองพอพระยะโฮวาได้ยินเข้าก็โกรธแล้วไฟจากพระยะโฮวาก็ลงมาเผาไหม้พวกเขาและเผาผลาญคนที่อยู่ในค่ายพักรอบนอกไปบางส่วนพอประชาชนร้องขอให้โมเสสช่วยโมเสสก็อ้อนวอนพระยะโฮวาไฟนั้นก็ดับเขาจึงเรียกที่นั่นว่าทาเบราเพราะไฟจากพระยะโฮวาได้ลงมาเผาไหม้พวกเขาต่อมาฝูงชนที่ปะปนมากับพวกเขาพากันเรียกร้องจะเอาอาหารที่เคยกินเมื่อก่อนชาวอิสราเอลก็เริ่มร้องคร่ำครวญไปด้วยว่า
แล้วใครจะเป็นคนเอาเนื้อมาให้พวกเรากิน เราคิดถึงปลาในอียิปต์ที่มีให้กินเหลือเฟือ ไม่ต้องไปหาซื้อ คิดถึงแตงกวาแตงโม ต้นกระเทียมหัวหอม คิดถึงหัวกระเทียมจะตายอยู่แล้ว ตอนนี้เราเบื่อจะแย่อยู่แล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลยนอกจากมานา
มานานั้นมีลักษณะเหมือนเมล็ดผักชีมีสีคล้ายยางไม้หอมประชาชนจะออกไปเก็บแล้วเอามาโม่หรือไม่ก็ตำในครกจากนั้นก็เอามาต้มในหม้อหรือทำเป็นขนมปังแผ่นกลมๆรสชาติของมานาเหมือนขนมปังหวานที่คลุกกับน้ำมันเมื่อน้ำค้างตกลงมาในบริเวณค่ายพักตอนกลางคืนมานาก็จะตกลงมาด้วย โมเสสได้ยินเสียงประชาชนทุกครอบครัวคร่ำครวญต่างคนต่างอยู่ตรงทางเข้าเต็นท์ของตัวเองพระยะโฮวาก็โกรธส่วนโมเสสก็ไม่พอใจมากด้วยโมเสสจึงพูดกับพระยะโฮวาว่า
ทำไมพระองค์ทำให้ผู้รับใช้ของพระองค์เดือดร้อนอย่างนี้ผมทำอะไรให้พระองค์ไม่พอใจพระองค์ถึงเอาคนพวกนี้มาเป็นภาระให้ผมผมเป็นคนให้คนพวกนี้เกิดมาและเป็นคนคลอดพวกเขาออกมาหรือพระองค์ถึงพูดกับผมว่าอุ้มพวกเขาไว้ในอ้อมอกเหมือนพี่เลี้ยงอุ้มเด็กที่ยังกินนมอยู่แล้วพาพวกเขาไปแผ่นดินที่พระองค์สาบานว่าจะให้กับบรรพบุรุษของพวกเขา ผมจะไปหาเนื้อจากไหนมาให้พวกเขากินพวกเขาเอาแต่ร้องคร่ำครวญกับผมว่าไปหาเนื้อมาให้พวกเรากินหน่อยสิผมคนเดียวรับผิดชอบคนพวกนี้ไม่ไหวจริงๆครับพวกเขาเป็นภาระหนักเกินไปสำหรับผมถ้าพระองค์จะทำกับผมอย่างนี้ก็ฆ่าผมให้ตายไปตอนนี้เลยดีกว่าแต่ถ้าพระองค์ยังรักและสงสารผมก็อย่าให้ผมเห็นความหายนะอีกเลย
พระยะโฮวาจึงพูดกับโมเสสว่า
ไปเลือกพวกผู้นำของชาวอิสราเอลมาเจ็ดสิบคนคือคนที่เป็นผู้นำและเป็นเจ้าหน้าที่ของประชาชน พาพวกเขามาที่เต็นท์เข้าเฝ้า และให้พวกเขายืนอยู่กับเจ้าที่นั่น เราจะลงมาพูดกับเจ้าที่นั่นและจะเอาพลังบริสุทธิ์บางส่วนที่อยู่กับเจ้าไปให้พวกเขา แล้วพวกเขาจะช่วยแบกภาระที่เกี่ยวกับประชาชน เจ้าจะได้ไม่ต้องแบกไว้คนเดียวเจ้าต้องบอกประชาชนว่าเตรียมตัวให้พร้อมในวันพรุ่งนี้พวกเจ้าจะได้กินเนื้อเพราะพระยะโฮวาได้ยินพวกเจ้าร้องคร่ำครวญว่าใครจะเป็นคนเอาเนื้อมาให้พวกเรากินพวกเจ้าจะได้กิน ไม่ใช่แค่หนึ่งวัน หรือสองวัน หรือห้าวันหรือสิบวัน หรือยี่สิบวัน แต่ได้กินถึงหนึ่งเดือนเต็มเต็มจนเนื้อพวกนั้นทะลักออกมาทางรูจมูกพวกเจ้าจะได้กินเนื้อจนเอียนไปเลยเพราะพวกเจ้าทิ้งพระยะโฮวาพระเจ้าที่อยู่กับพวกเจ้า แล้วร้องคร่ำครวญต่อพระองค์ว่าทำไม ต้องเอาเราออกมาจากอียิปต์ด้วย
โมเสสพูดว่า
ประชาชนที่อยู่กับผมมีชายฉกรรจ์ถึงหกแสนคนแต่พระองค์ยังบอกว่าเราจะเอาเนื้อให้พวกเขากินพวกเขาจะมีกินถึงหนึ่งเดือนเต็มๆต่อให้ฆ่าแกะแพะวัวหมดทุกฝูงจะมีพอให้พวกเขากินหรือครับหรือถึงจับปลาหมดทะเลมาให้จะพอให้พวกเขากินหรือ
พระยะโฮวาบอกกับโมเสสว่า
เจ้าคิดว่าพระยะโฮวาทำไม่ได้หรือ เอาละเจ้าจะได้เห็นว่าสิ่งที่เราพูดนั้นจะเกิดขึ้นจริงๆไหม
โมเสสก็เอาคำพูดของพระยะโฮวาไปบอกประชาชนและโมเสสเลือกผู้ชายเจ็ดสิบคนจากพวกผู้นำของประชาชนแล้วให้พวกเขามายืนอยู่รอบๆเต็นท์ศักดิ์สิทธิ์จากนั้นพระยะโฮวาก็ลงมาในเมฆพูดกับโมเสสและเอาพลังบริสุทธิ์บางส่วนที่อยู่กับเขาไปให้ผู้นำทั้งเจ็ดสิบคนนั้นทันทีที่พลังของพระเจ้าอยู่กับพวกเขาต่างคนต่างก็ทำท่าทางเหมือนผู้พยากรณ์แต่หลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่ได้ทำอีก แต่มีผู้ชายสองคนยังอยู่ในค่ายผาคนหนึ่งชื่อเอลดาดอีกคนหนึ่งชื่อเมดาดพลังของพระเจ้าลงมาบนเขาทั้งสองเพราะพวกเขาอยู่ในรายชื่อที่ถูกเลือกด้วยแต่ไม่ได้ออกไปที่เต็นท์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองจึงทำท่าทางเหมือนผู้พยากรณ์ตอนอยู่ในค่ายพักนั้นมีคนหนุ่มคนหนึ่งวิ่งไปรายงานโมเสสว่า เอลดาดกับเมลดาดกำลังทำท่าทางเหมือนผู้พยากรณ์อยู่ในค่ายพัก โยซูวาซึ่งเป็นลูกชายของนูนและเป็นคนรับใช้ของโมเสสมาตั้งแต่หนุ่มๆก็พูดว่า โมเสสนายของผมช่วยห้ามเขาหน่อยครับ แต่โมเสสพูดกับเขาว่า
อิจฉาเขาแทนผมหรือ อย่าคิดอย่างนั้น ผมอยากจะให้ประชาชนของพระยะโฮวาทุกคนเป็นผู้พยากรณ์ด้วยซ้ำ พระยะโฮวาจะได้ให้พลังของพระองค์อยู่กับพวกเขา
จากนั้นโมเสสกับพวกผู้นำของชาวอิสราเอลก็กลับไปที่ค่ายพัก แล้วพระยะโฮวาก็ทำให้ลมจากทะเลพัดเอานกคุ่มมาเหนือค่ายพักครอบคลุมพื้นที่ไกลออกไปจากทุกด้านของค่ายพักเป็นระยะเดินทางประมาณหนึ่งวันทุกด้านไม่ว่าด้านนี้หรือด้านโน้นและนกพวกนั้นกองสูงขึ้นมาจากพื้นดินประมาณสองศอกวันนั้นประชาชนออกไปจับนกคุ้มทั้งกลางวันและกลางคืนและตลอดวันถัดมาด้วยไม่มีใครจับได้น้อยกว่าสิบโฮเมอร์แล้วพวกเขาก็เอาไปตากทั่วค่ายพักเพื่อเก็บไว้เป็นอาหารขณะที่เนื้อนั้นยังติดฟันพวกเขาอยู่เคี้ยวไม่ทันหมดพระยะโฮวาก็โกรธพวกเขาและพระยะโฮวาประหารชีวิตพวกเขาเป็นจำนวนมากที่นั่นจึงถูกเรียกว่าคิบโรธหัตถาอาวาเพราะพวกเขาฝังประชาชนที่ตะกละตะกลามไว้ที่นั่นแล้วประชาชนก็ออกเดินทางจากคิบโรธหัตถาอาวาไปที่ฮาเซโรธและพักอยู่ที่นั่น มาถึงบทสรุปของวิดีโอนี้นะครับชาวอิสราเอลก็บ่นคร่ำครวญกับพระยะโฮวาถึงความลำบากของตัวเองทำให้พระยะโฮวาโกรธไฟก็ลงมาเผาผลาญคนที่อยู่รอบนอกค่ายพักไปบางส่วนก็เป็นโมเสสอีกนั่นแหละครับที่อ้อนวอนพระยะโฮวาไฟนั้นจึงดับเขาจึงเรียกที่นั่นว่าทาเบราพวกเขาคร่ำครวญถึงอาหารที่เคยกินมาก่อนคิดถึงเนื้อคิดถึงปลาคิดถึงแตงกวาคิดถึงแตงโมต้นกระเทียมหัวหอมที่เคยมีอยู่อย่างมากมายในอียิปต์ที่นี่พวกเขาได้กินแต่มานานะครับโมเสสไปพูดกับพระยะโฮวาพระยะโฮวาก็จะทำให้เขามีเนื้อกินให้ไปเรียกชาวอิสราเอลมาเจ็ดสิบคนโมเสสก็สงสัยว่าในค่ายพักนี้มีชายฉกรรจ์ถึงหกแสนคนต่อให้ฆ่าวัวฆ่าแกะฆ่าแพะหมดทุกฝูงหรือจับปลาหมดทะเลมาให้ก็จะมีพอให้พวกเขากินไหมแล้วในวันต่อมาก็มีลมทะเลพัดมาฝูงนกคุ่มก็ถูกลมทะเลพัดมาจำนวนมากจนกองได้สูงถึงสองศอกชาวอิสราเอลก็ไปจับนกคุ่มกันทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับแต่พวกเขาตะกละตะกลามมากเกินไปพระยะโฮวาก็โกรธจึงประหารชีวิตพวกเขาไปเป็นจำนวนมากที่นั่นจึงถูกเรียกว่าคิบโรธหัตถาอาวาเพราะพวกเขาฝังประชาชนที่ตะกละตะกลามไว้ที่นั่นจากนั้นพวกเขาก็เริ่มออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งจนไปถึงอาเซโรธและพักอยู่ที่นั่นนี่ก็เป็นเรื่องราวในวิดีโอนี้นะครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังขอพระองค์ทรงโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านขออวยพรให้ทุกท่านจงโชคดีมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงและอายุยืนยาวนานวิดีโอนี้ต้องจากกันแล้วฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ บ ความเดิมจากตอนที่แล้ว พระยะโฮวาก็ได้สั่งให้โมเสสให้ชาวอิสราเอลทำแตรขึ้นมาสองอันเพื่อใช้เป็นสัญญาณ เพื่อเป่าเป็นสัญญาณให้กับชาวอิสราเอลในสถานการณ์ต่างๆ เช่นการเป่าเรียกประชุม เช่นการเป่าเรียกประชุมชาวอิสราเอล ประชุมหัวหน้า หรือเป่าเรียกระดมพลเพื่อทำสงคราม หรือแม้กระ หรือแม้กระทั่งเป่าเป็นสัญญาณในงานฉลองเทศกาลต่างๆ เมฆก็ได้มาหยุดนิ่งอยู่ที่กันดารปาราม นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาออกเดินทางเป็นกองกอง โมเสสก็ได้พูดกับโม โมเสสก็ได้พูดกับโฮบับซึ่งเป็นลูกของพ่อตา ขอให้โฮบับไปด้วย เป็นคนในพื้นที่ก็จะรู้ดีว่าควรจะตั้งค่ายพักในที่กันดารตรงไหน ก็คือต้องการให้โฮบับเป็นผู้นำทางนั่นเอง นี่ก็เป็นนี่ก็เป็นเรื่องราวจากวิดีโอที่แล้ว กราบเรียนเชิญทุกท่าน แล้วประชาชนก็บ่นคร่ำครวญกับพระยะโฮวาถึงความทุกข์ความลำบาก
No, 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 no.
ถึงความทุกข์ลำบากของตัวเองพอพระยะโฮวาได้ยินเข้าก็โกรธ เราคิดถึงปลาในอียิปต์ที่มีให้กินเหลือเฟือไม่ต้องไปหาซื้อคิดถึงแตงกวาแตงโมต้นกระเทียมหัวหอมคิดถึงหัวกระเทียม คิดถึงหัวกระเทียมจะตายอยู่แล้วตอนนี้เราเบื่อจะแย่อยู่แล้ว พระองค์ถึงพูดกับผมว่าผมอุ้มพวกเขาไว้ในอ้อมกอด อุ้มพวกเขาไว้ในอ้อมอกเหมือนพี่เลี้ยงอุ้มเด็กที่ยังกินนมอยู่ ผมจะไปหาเนื้อจากไหนมาให้พวกเขากิน พวกเขาเอาแต่ร้องคร่ำครวญ พวกเขาเอาแต่ร้องคร่ำครวญกับผมว่า ผมคนเดียวรับผิดชอบคนพวกนี้ไม่ไหวจริงๆครับ พวกเขาเป็นภาระหนักเกินไปสำหรับผม ก็ฆ่าผมให้ตายไปเลยตอนนี้ ก็ฆ่าผมให้ตายไปตอนนี้เลยดีกว่า แต่ถ้าพระองค์ยังรักสงสารผม ทันทีที่พลังของพระเจ้าอยู่กับพวกเขา ต่างคนต่างก็ทำท่าทางเหมือน ท่าทางเหมือนผู้พยากรณ์แต่หลังจากนั้น จับนกคุ้มทั้งกลางวัน และกลางคืนและตลอดวันถัดมาด้วยไม่มีใคร จับได้น้อยกว่าสิบโอเมอร์ จับได้น้อยกว่าสิบโฮเมอร์แล้วพวกเขาก็เอาไปตาก และพระยะโฮวาประหารชีวิตพวกเขาเป็นจำนวนมากที่นั่นจึงถูกเรียกว่าคีบโรด คีบโรดหัตถา อาวาเพราะพวกเขาฝังประชาชน ที่ตะกละ คิดถึงเนื้อคิดถึงปลาคิดถึงแตงกวาคิดถึงแตงโมต้นกระเทียมหัวหอมที่เคยมีอยู่ ที่เคยมีอยู่อย่างมากมายในอียิปต์ที่นี่พวกเขาได้กินแต่มานานะครับ พระยะโฮวาก็บอกว่าพระยะโฮวาก็จะทำให้เขามีเนื้อกินให้ไปเรียกชาวอิสราเอลมาหกสิบ ชาวอิสราเอลมาเจ็ดสิบคนโมเสสก็สงสัยว่าในค่ายพัก ต่อให้ฆ่าวัวฆ่าแกะฆ่าแพะหมดทุกฝูงหรือจับปลาหมดทะเลมาให้ก็จะมีให้ ก็จะมีพอให้พวกเขากินไหมแล้วในวันต่อมาก็มีลม แล้วในวันต่อมาก็มีลมทะเลพัดมา จนกองได้สูงถึงสองศอก ชาวอิสราเอลก็ไปจับนกคุ่มกันทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ แต่พวกเขาตะกละ แต่พวกเขาตะกละตะกราม แต่พวกเขาตะกละตะกลามมากเกินไป พระยะโฮวาก็โกรธ